อันนี้คลิปนี้จะพูดเรื่องการทำบุญนะคะ เมื่อวานเอ๋ไลฟ์ใช่ไหมคะ มีน้องในคอมเมนต์ถามว่าถ้าไม่ให้ทำบุญโดยการใช้เงินจะทำบุญด้วยอะไรนะคะครูบอกว่าบุญมันง่ายมากนะคะ บุญง่ายๆคืออะไร อภัยทานเป็นทานที่สูงสุด ลดความพยาบาทให้ขาดออกใจนะคะ วิทยาทานเป็นทานที่ดีที่สุดนะคะ ถามว่าวันนี้คุณมีความรู้อะไร คุณก็เอามาส่งต่อให้คนอื่น ถ้าคุณเคยตกหลุมอะไร แล้วคุณขึ้นมาจากหลุมนั้นได้นะคะ คุณหาทางออกนั้นได้ คุณก็บอกคนอื่นนะคะ เป็นการเอาบุญบอกเขาว่า เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ออกมาแบบนี้นะ ถ้าวันนี้สามีคุณมีเมียน้อย คุณออกมาแบบนี้แล้วชีวิตจะดี วันนี้คุณตกงาน คุณออกมาแบบนี้แล้วชีวิตจะดี วันนี้คุณแบบท้อแท้ชีวิตเป็นโรคซึมเศร้า คุณออกมาแบบนี้ถึงจะดี คุณเป็นโรคอะไรที่คือคุณเคยเป็นทั้งหมด แม้คุณเคยเป็นโรคอะไร มะเร็งเบาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยเป็นนะคะ โรคสารพัดโรคหรือความทุกข์ทรมานสารพัดทุกข์ทรมานนะคะ คุณผ่านมันมาได้ยังไง คุณก็เอามาแบ่งปันค่ะ มาอัดคลิปเปิดเอ๋นี่ก็ได้นะคะ แบ่งปันให้ชาวโลกรู้นะคะ ว่าเฮ้ยถ้าคนมันเหมือนเราเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบดูครูก็ได้ เฮ้ยชีวิตคุณมันไฮโซอ่ะ ถูกไหมผัวคุณรวยอ่ะ นะคะ ลูกครอบครัวคุณดีอ่ะ แล้วคุณอ่ะจะมาเข้าใจหัวใจฉันได้ยังไงนะคะ คุณก็ทำคลิปสิคะออกมาคนแบบนี้เขาอาจจะไปติดตามกัน แล้วพูดคุยกัน แล้วให้กำลังใจกันนะคะ ถามว่าคุณช่วยหนึ่งชีวิตได้นะ ชีวิตคุณแม่งโคตรเจ๋งเลยนะคะ ดีกว่าคุณทำบุญร้อย ทำบุญพัน ทำหมื่นหมื่น ทำบุญแสน ทำบุญล้าน อันนั้นเขาเรียกคนซื้อบุญค่ะนะคะ ซื้อบุญนะคะ ก็เหมือนผู้หญิงเอาง่ายๆครูยกตัวอย่างนี้ ถ้าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้รักคุณนะคะ แต่คุณมีเงินอ่ะ50 ล้านไปขอเขาอ่ะ แต่พ่อแม่เขาต้องให้เขา ถามว่าผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียคุณเขาอยากเป็นไหมคะ นะคะ เขาอยู่กับคุณเขาทุกข์ทนไหมคะ เขาทรมานไหมคะ หรือคุณจะทำให้เขารักคุณได้ก็ด้วยความนิสัยดีของคุณใช่ไหม ใหม่ๆเขามาเขาอาจจะรู้สึกฝืนๆ แต่ถ้าคุณดีกับเขาจริงนะคะ แล้วก็รักเขาจริงเมตตาเขาจริง คุณอาจจะได้หัวใจเขาด้วยก็ได้ เห็นไหมคะ การทำบุญก็เหมือนกัน วันนี้คุณซื้อบุญมาเลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนดี ถามว่าบุญนี้จะอยู่กับคุณไหมคะ นะ ก็เหมือนเป็นผู้หญิงนะคะ 50 ล้านคุณจ่ายไป ถ้าคุณไม่ใช่คนดี เขาอาจจะมีชู้ก็ได้นะ ถ้าคุณเขาไม่ใช่คนดี เขาอาจจะหนีไปก็ได้ ถูกไหมคะ เงินถ้า50 ล้านคุณเสียไปไหมคะ นะคะ อันนี้ครูบอกเลยนะคะ หลักของการทำบุญง่ายๆนะคะ วันนี้อภัยให้คนในบ้านได้หรือยังนะคะ อภัยให้พ่อแม่ที่ทำร้ายจิตใจเราได้ยัง อภัยให้กับลูกที่ทำตัวไม่น่ารักกับเราได้หรือยัง อภัยให้กับสามีนะคะ ที่ทำตัวไม่น่ารักกับเราได้หรือยัง ที่ครูให้แยกแยะตะคลิปก่อนนะ เราไม่ได้หมดรักกัน แต่เราไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำนะคะ นะคะ แยกให้ออกนะ อันนี้คุณวัชระสอนครูนะ แยกให้ออกนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เกลียดชังเขา แต่เราไม่ชอบสิ่งเขาทำ เพื่อนเรา เราอภัยให้เขาได้หรือยังนะคะ พี่น้องเราที่ทำไม่ดีกับเรา เราอภัยให้เขาได้ยัง ถ้าคุณอภัยได้หมดแล้วนะคะ แล้วคุณค่อยไปทำบุญนะคะ ทำบุญใหญ่นะคะ ก่อนนะคะ ไอ้บุญเล็กๆน้อยๆคือเศษบุญนะคะ คุณบอกเลยนะคะ ว่าบุญพวกนี้ไม่ได้ติดตามคุณในชาติหน้านะคะ แต่พ่อแม่พี่น้องถ้าทำดีต่อกันนะคะ มีความรักความผูกพันกันในทางที่ดีจะติดตามเราไปชาติหน้าอีก แต่ถ้าทำไม่ดีนะคะ ก็ติดตามไปชาติหน้าอีก เจ้ากรรมนายเวรก็ติดตามไปชาตินี้นะคะทำบุญเพื่อความสบายใจแต่ไม่ได้บุญจ้านะคะครูกล้าพูดคำนี้นะคะเพราะครูทำบุญแบบนี้มาตลอดเลยทั้งชีวิตถ้าใครรู้จักครูครูไม่เคยตื่นเช้าไปใส่บาตร ครูไม่เคยทำอะไรเลยมีคนถามครูว่า ครูไม่เห็นทำแบบนี้ทำไมชีวิตครูโชคดีขอโทษนะคะใจครูมันใสๆค่ะไม่เคยคิดร้ายกับใครใครจะมาเกลียดชังครูใครจะมาด่าว่าครูครูไม่ได้มีอารมณ์นะคะครูไม่ได้มีอารมณ์ด้วยไม่มีอารมณ์ร่วมด้วยนะคะเพราะชีวิตของครูมีแต่การพัฒนาตัวเองนะคะถ้าไม่พัฒนาตัวเองจากคนบ้านนอกไม่มีพ่อแม่เลี้ยงโตมาอย่างนี้คงไม่มีวันนี้หรอกนะคะถ้าคุณนะคะหยุดใส่ใจคนอื่นก็เหมือนฟังหมาเห่าข้างทาง <laughs> นะคะ ระแวงด้วยว่ามันจะมากัดหรือเปล่าหรือมันจะมาทำร้ายหรือเปล่านะคะชีวิตก็เดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนั้นนะเดินหน้าถอยหลังไล่หมาเฟี้ยงหินเหนื่อยค่ะนะคะอย่าใส่ใจอะไรเลยนะคะ ทำบุญง่ายๆค่ะหมาเห่าก็เห่าไปนะคะเดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็เงียบปากเองนะคะนะคะคนมันทำร้ายเราอ่ะเดี๋ยวมันก็เหนื่อยเดี๋ยวมันก็บ่นเองนะคะจำไว้นะคะถ้าใครนินทาเราเยอะๆให้ขอบคุณมันค่ะยุคนี้ยุค 5G นะนะคะ นะคะเราถือว่าเขากำลังยิงแอดให้เรานะคะเขาพูดถึงเราเยอะๆคนอยากรู้จักเราหมดเลยนะคะถ้าเขาพูดให้คนจังหวัดไหนฟังคนจังหวัดนั้นก็อยากติดตามเราอยากรู้จักเรานะคะถือว่าเป็นการยิงแอดให้เราค่ะนะคะใครก็แล้วแต่ที่พูดถึงเราทั้งในทางดีและไม่ดีนะคะนี่คุณชนะก็สอนครูเหมือนกันนะคะถือว่าเขากำลังโฆษณาให้เรานะคะยิ่งถ้าหนังสือพิมพ์เอาไปลงนี่ต้องขอบคุณมากๆจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดีเราก็คนดังนะคะอันนี้ก็บอกเลยว่าค่ะนะคะว่าเรานะคะ จะต้องทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างเดียวเท่านั้นยึดอย่างเดียว